นั่งรถไปพัทยา ซ้อมไปก่อนนะลูก เดี๋ยวไปญี่ปุ่นจะได้ไหว 6 ชั่วโมง มี2 ชั่วโมง พักเขาก็หลับแล้ว เกม เราเดินทางมาถึงโรงแรมแล้วนะคะ Say hello น้องเกมครับ น้องเกมจ๋า น้องเกมกวิน น้องเกมกวิน เรามาถึงกันแล้วลูก โอ้ เราอยู่กันที่MovinPick พัทยา ตอนนี้กำลังจะเข้าห้องแล้วครับ เกมทำการกดลิฟต์ชิง จะเข้าห้องพักแล้ว นี่ได้คีย์การ์ดแล้ว baby ตึ๊ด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 โอ้โห ชู We are right now ชิง โอ้เออเอออ่ะอืมอืม น้องเกมมาดูวิวกันแล้ว โอ้โอ้ สวยไหมครับ สวยไหม ชิง เคยสั่งน้ำดื่มให้แล้วเพื่อน ขอ2 ขวดครับ2 ขวดผมขอ2 ขวดนะคะผมขอน้ำขอเพิ่ม2 ขวดครับ มาพบกัน ไปปะ ไปไหม ไปไหม มีคนไม่ยอมไปดูวิวข้างล่างเหรอคะ ไปลงล่างกันดีกว่าค่ะ ไปลงล่างกันนะลูกไปเล่นข้างล่าง
You have shower, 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 shower.
แม่อยู่นี่ลูกแม่อยู่นี่อ๋อเหรอ
ถูกไหม ถูกไหมถูกนะ หนึ่งสองสาม แล้วดูข้างหลังนะ ใครแม่ไหนคนไหนแม่ แม่ เนี่ยเหรอแม่นุ่นเหรอ เรียกแม่ทุกคน ใช่เหรอครับ
ป้าจุงจุง เดี๋ยวน้องเกม first time she try เค็มไหมเค็มไหมอ่ะลองดูดิ บูม ตึงจะตึงตึงจะตึงตึงอะจะตึงตึง หน่อยนี่หน่อยหน่อยหน่อยเหมืออะไรอะลูก มองทะเลอย่างเงี้ยหรอมองขึ้นลมอย่างเงี้ยหรอ มีคนเหม่อ แล้วเบบีก็กินข้าวเช้าครับ เก่งจังเลยครับ มีออมเล็ตเบคอนมีคอหมูย่างด้วยข้าวผัดด้วย หิวใหญ่เลยเล่นน้ำเสร็จแล้วหิวใหญ่เลย อ่ะตักดูซิตักให้กินให้กล้องดูซิ <laughs> นี่นะครับเป็นมุมของเล่นเด็กของโรงแรม มีเครื่องชั่งที่น้องเกมชอบด้วย มีอุปกรณ์เครื่องเล่นต่างๆเต็มไปหมดเลยครับไปจุย ก๊อกก๊อกก๊อกเหรอก๊อกก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อกก๊อกเหรอครับ นี่ The Hotel นะ Has Service Balloon from Cloud ด้วย Thank you Thank you ขอบคุณครับ ไม่กล้ารับไม่กล้ารับ Thank you ขอบคุณครับ ดีนะ ตัวดีๆตัว ยืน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 